สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้จะมีเคล็ดลับเด็ด ๆ มาฝากน้อง ๆ ที่ฝันอยากจะเป็นทีมชาติ เพราะผมเพิ่งมีโอกาสไปเตะฟุตบอลกับ Coach Zico เกียรติศักดิ์เสนาเมือง มีสิ่งหนึ่งที่โค้ชพูดและน่าสนใจมากๆ Coach Zico บอกผมบอกว่า ลูกที่ยากที่สุด คือลูกที่ง่ายที่สุด อยากเก่งทำไง จัดไป ก่อนยิงญี่ปุ่นคืนนี้ Coach Zico จัดไปแนะนำวิธียิงประตู พี่พูดคำหนึ่งบอกว่า ลูกที่ยากที่สุดคือลูกที่ง่ายที่สุด ลูกที่ยากที่สุดคือหลุดไปตัวตัวทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะ
เพราะว่าบางคนคิดว่าโอ้ยหลุดเดี่ยวเนี่ยเข้าแน่นอนหมู
หมู
แต่มันต้องใช้การเขาเรียก decision making หมายว่าการตัดสินใจ
จะหลบมันหรือจะยิงมัน
จะหลบหรือจะยิงหรือจะยังไงนี่คือลูกยาก
จะยิงลอดขาจะชิป
แต่ที่ลูกง่ายก็คือเตะมาปุ๊บโดนหัวปุ้งเฮ้ยเข้าแล้ว
คือลูกสัญชาตญาณสำหรับพี่ง่ายกว่าลูกหลุดไปตัวตัวยิงกับโก
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นที่พี่บอกว่าซ้อมโดยในหัวต้องคิดว่านี่คือจังหวะเดียวใน 90 นาทีคุณจะทำยังไง
จังหวะเดียว ต้องยิงให้แบบมั่นใจที่สุดก็คือเข้าคือเข้าออกคือออก แต่ถ้าสองจิตสองใจก็คืออาจจะผิดพลาดได้เลย
พี่พูดนี่ผมขึ้นมากเลย ผมต้องไปซ้อมแล้วผมอยากดีผมต้องไปซ้อมแล้วขอบคุณมากครับ
โอเค <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ
และสิ่งที่ Coach Zico ย้ำก็คือ แตะปุ๊บซัดปั๊บบอลมานะครับ ต้องแตะเพื่อให้ก้าวแล้วซัดได้ทันทีแบบนี้
Stepping into What a shot! That is an absolutely marvelous goal! Chanathip Songkrasin.